ถึกเขาไอ้ซุ่มใส่ก่อนโอ้
หามาก
เออเก่งแล้วเก่งแล้ว
คุโย คุโยวิ่งวิ่งเล่น <laughs> หลบกระสุน ตรงกลางนะเดี๋ยวพี่โดดเอง
แจ็คมันอยู่ใส่อันอ้อมอยู่กระสุนกับอยู่มังกลางครับ เขาชื่อหานลี่แม่นางชื่ออะไรอ่ะ ต้องไปดูแล้วล่ะ พากันพากันติดซีรีส์เด้อเดอะไรนะ คัมภีร์วิถีเซียนเจ้าต้องไปเบิ่งแล้วนางงาม
อีหยังก็
ว่าพากันติดซีรีส์จีนว่าไปเบิ่งอยู่จนจำมันชื่อได้
เอออันเห็นทัวให้ฟังอยู่
ชื่อว่าไอ้ คัมภีร์วิถีเซียนอันเขาบอกว่ามาแล้วแม่มา stream นะเพิ่นว่าโอ้ยอันเบิ่งหนังก่อนมันยังบ่จบตอนนั่น
โอ้ย
มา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 
ตลกคัก
ลูกพี่มันบัทันแล้วครับ
ขึ้นข้างบนเลยเฮ้ยมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
เล่นข้างล่างได้ไหมโอ้โห
โอ้โห
น้องหยางอู
มันมีคนนะออกไหมออกไหม
วันนี้เรามากับแม่
อย่างเยอะ
ออกไหม
นาง
ออกไหมออกไหม
อย่างเยอะเลย
ออกไหม
นี่เรามากับแม่นางเจสสิก้า
กูออกจากนี่ไหมได้ปืนแล้ว กูมันได้ปืนแล้ว
นางงามผู้ดีโฉม
ฟันอยู่โอ้โหฟันอยู่
ไอ้เฮียเอ้ย
ฟันได้แค่นี้แหละ
ไม่มีปืนอ่ะ
เออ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 
โดนไหมโดนไหม
อ๋อ
โดดอะไรน่ะปืนทั้งนั้นเลย
เว
ไปกระซิวิ่งเวียแล่นไปตำต่อตรงนั้น
เว้น เว้นนั้น
เอ้ามาตรงนี้เหรอไม่ไปข้างหน้าเหรอ ไม่ไปหาเบอร์หนึ่ง
I need attachments.
เอาคุโยยังไม่ตายเหรอ <laughs> คุโยยังไม่ตาย
ยังวิ่งหนีทัน
โหดว่ะ คุโย คุโยโหด อ่ะพี่จีน่าโดนอีกแล้วเหรอ น่าโดนแล้ว
จีน่าเฮ้ยแกชื่อจีน่า
จะ
น้องจีน่า
เดี๋ยวนะ กูจะต้องฟังให้ก่อนอ่ะ
<laughs>
Head toward this point.
เออ ว้าวเธอละคนดู โอเคไม่ไปละ
Help!
อุซี่กู
เออไอ้ยิงข้างหลังเดี๋ยวนี้โอ้โห
โอ้ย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 โดนยิงกลางอากาศเลยว่ะ
กำลังจะรอดแล้วลูกพี่
น็อกน็อก
พี่ไม่ได้เป็นตัวไหนครับพี่
อืมมึงยิงกู
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นเล็กอะ
ยิงกู
ต้มยำหมูสับใช่ไหม
ครับผม
ต้มยำหมูสับเส้นเล็ก
คุยแป๊บนึงนะเต้ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปชุบเลยก็ได้จริงๆ
มัน
โอ้โหโอ้โห
มันอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ในปราสาทครับแต่บ้าน แดงก็มีคนนะ
อ๋อโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย ดูแข็งใจไว้ ดูแข็งใจไว้ แข็งใจไว้เอ้ยเจสสิก้าถึงแล้ว
ขนาดเปลี่ยนชื่อก็ยังเรียกชื่อเดิม
บ้านแดงมีคนบ้านแดงมีคน
ศิษย์น้องจีน่า เจ้าไปไหนมาแม่นาง
ถึงจะสุดท้ายเจสสิก้า
จะรู้ไหมว่าข้าหานลี่คิดถึงแม่นางแค่ไหน
ถาม
เอา ครับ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 
แม่นาง แม่นางไป หายไปไหนมา
เดี๋ยวเด้อ อันตั้งแต่ติดซีรีส์นี่ ตั้งแต่ติดซีรีส์ทุกคนคือบ่ปกติเนาะ
ผมไม่ติดคนเดียว
มีคนปกติบ่เนี่ย
ไม่ติดคนเดียวนะ มีแต่โคโยติ
เฮ้ย งานเข้าทำไมมันมีไม้กวาดกระดิกกระดุกกระดิกอยู่คนเดียวอ่ะผีหลอก
อุ้ย map มันจะมาใหม่ครูมันจะเป็น map เวทมนต์แบบแฮร์รี่พอตเตอร์ไหม มันกำลังจะมาใหม่
เก็บได้ไหมนี่
มันก็เลยเอาไม้กวาดมาก่อนมาลองขี่ก่อนเอามาลองขี่แล้ว
แล้วมันขี่ยังไงอ่ะไม่เข้าใจ
ก็ขึ้นขี่เลยขึ้นขี่เลยไหม
ไม่มี มันกวาดอยู่คนเดียวเนี่ย
ทุกคนใจเย็นนะทุกคน
แม่นางจีน่า
เฮ้ย
วันเวลาที่
เกมนี้จีน่ามาที่หนึ่งแน่นอนที่หนึ่งแน่นอน
ท่านหายไปแม่นางหายไป ข้าหารลี่คิดถึงท่านทุกคนทุกเวลา
<laughs>
แม้ข้าวปลาข้าก็ไม่ได้กิน
เอ้ยวันก่อน วันก่อน วันก่อนคุโยยังคิดถึงอีกคนนึงอยู่เลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
คิดถึงน้องเจอยู่เลย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
แล้ว แล้วมาคิดถึงจีน่าได้ยังไง
นั้นมันไม่ใช่ข้าข้าชื่อหานลี่
เฮ้ย
แม่นางจงจำข้าไว้
ก็หาลี่นี่แหละ ไปจีบเขาอะ รอบที่แล้วก็หาลี่นี่พูดคำนี้ทั้งเกมข้าคือหาลี่ สักพักก็ข้าคือหาลี่ จนเขาแบบโอ้ยหาลี่อะไร รู้แล้ว
<laughs> หายแล้วเดี๋ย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 ว
เออแล้วก็จำชื่อเขาไม่ได้ด้วย จีบสาวแล้วจำชื่อเขาไม่ได้อีก
สองคนนี้สองคน จะจำได้ไงจำได้แต่จีน่านั่นแหละ
โดนเผา โดนเผาเลย
ข้าชื่อฮานลี่ข้าจำหน้าแม่นางไม้ไม่ได้ข้าจำได้แต่แม่นางจีน่า
น่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เขาชื่อเจคุณไปเรียกเขามาอีกแล้ว หาว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว FC ลูกจากไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวผมไม่รู้จักเลยใครก็ไม่รู้
เออ จีน่าก็เก่งไม่สู้เขาหรอกเอาไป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 ทู
ไม่สู้อะไรล่ะ จีน่าจีน่าเก่งที่สุด จีน่าเก่งที่สุดในใจของ ฮานลี่
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอารถมารับผมด้วยนะผมวิ่งอย่างเดียวแล้วเนี่ย
ไม่เมื่อกี้มันยิงอยู่นะ
เฮ้ยช่วยด้วยใครขี่รถมา
ไม่เห็น โอ้โหทูไม่บอกเลย ทูไม่บอกเลย ไม่มีไม่มี
ครูเรียกผิดหรือเปล่า เรียกศิษย์พี่น่ะมันสามคนเลยนะ ทั้งศิษย์พี่ลูกจากแล้วก็ศิษย์พี่จีน่าแล้วก็ศิษย์พี่ฮานลี่ ต้องเรียกชื่อว่า ฮะ ต้องเรียกศิษย์พี่หญิงน่าจะเรียกศิษย์จีน่าก็ศิษย์พี่หญิงไม่ใช่เหรอ ศิษย์พี่หญิงอะไรเงี้ย เออ
ไปกันใหญ่แล้วติดพี่หญิงแล้วล่าสุด
พี่
This ends now, Megatron.
แล้วก็ไม่มีใครห้ามใครด้วยนะ หามาก
Prime still breathes.
มีคูณแปดมีใครเอาไหม
How tedious.
เฮ้ยอย่าบอกว่าหุ่นยนต์มานะ อุ๊ยนั่นแหละมาไหม อ๋อน้องก็
พากันอยู่ไหนเดี๋ยวนี้
น้องจางอูน้องจางอูเสกหุ่นยนต์หรือว่าเสกกล่อง เฮ้ยหุ่นยนต์
You carry the honor of the Decepticons.
โอ้โหแต่พี่ได้กล่องอ่ะ เดี๋ยวพี่ขอเก็บของก่อนนิดนึง
Decepticons! Crush them!
นี่ไงขอกล่องพี่ได้เต็มเลย เอาของแต่ง M4 กันผมไม่มีละ ใครมี M4 มาเอาเลยมาเอาของแต่ง
ในจีน่าใช้ M4 ค่ะ
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ เอาของมาเอาด้าม magazine มา magazine เฮ้ย จิตน้องจางอู นี่มันหุ่นยนต์ที่พี่ชอบนี่ ข้าขอบใจเจ้ามาก ข้าจะมีหุ่นยนต์ไว้ให้ศิษย์น้องหญิงจีน่าได้ขี่แล้ว ศิษย์น้องหญิง ข้าชื่อหานลี่ศิษย์น้องหญิงมาขี่รถกับข้าเร็ว
ผมโดนยิงแล้วครับ ช่วยด้วย
เอา
Help!
อยู่ไหนอะ
เอ้า
เรียบร้อยตายแล้วครับ
งานเข้าแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกินข้าวรอ
ให้ชุบปะเนี่ย
ชุบได้ชุบได้
ชุบ
หรือว่ายัง
ตามไปทางนู้นเร็ว
เอาเอาเอา มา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 
รอหน่อยศิษย์พี่หญิง ศิษย์พี่หญิง อย่าทิ้งน้องจางอูนะ เดี๋ยวต้องบอกว่าน้องอะไรนะ
จะทิ้งก็ตอนนี้แหละ
เฮ้ย
จิตพี่หญิงนี่ใช่น้องหญิงไหม
ใช่แล้วศิษย์น้องหญิง
น้องหญิงกับท่านชาย
I'm recalling a teammate.
ศิษย์น้องหญิงจีน่า
I'm recalling a teammate. Thanks.
อย่าทิ้งใครโดยเฉพาะข้าหานลี่เจ้าอย่าทิ้งข้านะ
เอาจีน่าทีม
นะวันเวลา
จีน่าทีมก็ยังมีน้องเจนน้องโบอยู่เลย
เฮ้ยมีน้องเจน เดี๋ยว เจน ข้าเข้ามา โอ้ตอนนี้โดนบีบแล้วเร็วๆ
ไปด้วยไปด้วย ไปด้วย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  โยแปลงเป็นรถเร็ว
มีรถอยู่ตรงนู้น มีรถมาเอารถขี่มาเอารถเร็ว
โยแปลงเป็นรถเร็วเอ้าไม่คุโยแปลงเป็นรถ คุโยแปลงเป็นรถ
ทำไมทำไมเขาไม่แปลงเป็นรถ
ขึ้นด้วย เออทำไมไม่แปลงเป็นรถ
เราจะไปเอา airdrop กัน
เดี๋ยวจอดจอด จอดพี่จอดแป๊บนึง เดี๋ยวนะขับรถตามไป
จะเอารถไปสเปรย์ใช่ไหมศิษย์น้องหญิงดูแลพระวรกายโอ้ไม่รู้ว่าเราพระวรกายนะ ดูแลร่างกายดูแลตัวเองด้วย เดี๋ยวสงสัยจะดูหนังเรื่องจักรพรรดิเยอะหน่อย หรือว่าข้าจะเทียบเหมือนแม่นางศิษย์พี่หญิงสวยเหมือนจักรพรรดินี นั่นก็คือ เป็นจักรพรรดิหญิงที่สวยที่สุดในใต้ล่า
อุ้ย แดงจึงๆเลย ไปเข้าวงก่อนพี่ไปเข้าวงก่อน
งานเข้าขึ้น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 ไปไปไปเจอกันที่วง มีคนอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย เห็นแวบๆรวมกันที่วง น้องจางอู ช่วยดูแลศิษย์พี่หญิงด้วยศิษย์น้องจางอู โอ้ เขาทำไมเลือดลดอ่ะ อุ้ยเลือดลดเลยอ่ะ เดี๋ยว ข้าชื่อหานลี่ข้ามีนางเดียว แม่นางที่ข้าอยู่ในใจของข้าคือแม่นางจีน่า ศิษย์น้องหญิงของเรา
เมื่อวานก็พูดอย่างนี้กับน้องเจ
เจหรือเปล่าเจหรือเปล่า
เดี๋
เจ
เมื่อวานก็พูดอย่างนี้
ยว
เจเหรอไม่ใช่เจน
เจ
เจนอีกแล้วเจนอีกแล้วอย่าพาหลงสิ
ใช่ไหม
<laughs>
เราจะเก็บของอยู่แถวนี้ใครจะลงไปเก็บของกัน
โอเคผมขอลงไปเก็บของนะคุณโยจอดเลย
ได้ ผมปกป้อง วิ่งหาคนให้โดนยิงก่อน เฮ้ยมีคนเสียงคนมีเสียงคน อยู่ในบ้านหลังนี้อยู่บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้
Marked a location.
หาก่อน เออมันอยู่ไหน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มาหน่อยได้ไหม เฮ้ย ทำไมทุกคนโหดอย่างนี้อะ
เดี๋ยวมันอยู่ไหน โยมันอยู่ไหน
คิดว่าน่าจะอยู่บ้านหลังนี้ไม่ใช่เหรอ
Marked a location.
ตายแล้วตายแล้ว
ต้องเรียกบอกว่าศิษย์พี่หญิงอีกสิ
ตรงนั้นขึ้น
ศิษย์พี่หญิงศิษย์น้องหญิง
น้องหญิง
เออใครยิง ศิษย์น้องหญิงดูแลตัวเองด้วย
จีน่าเข้ามาครั้งเดียวจีน่าจะหลอนหูไปอีกนาน
ใช่เจ้าก็ว่าอย่างนั้น
เขาชื่อหานลี่ ศิษย์น้องหญิงจีน่า
แล้วก็ว่างั้นแหละ
จีน่าจะหลอนหู
ดูแลตัวเองด้วย
แล้วสักพัก เขาก็จะพูดว่าข้าคือฮารี่
<laughs>
<coughs>
เออเออเออ
เหนื่อยอ่ะ
เออเออ ศิษย์น้องหญิงดูแลตัวเองด้วย ศิษย์น้องหญิงระวังด้วย
มันอยู่ตรงไหนอ่ะพี่
เขาอยู่บนเขา เขาชื่อหานลี่ศิษย์น้องหญิงจำชื่อข้าได้ไหม
เขาชื่อ ผมว่าเขาจำได้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วครับ
มีคนขี่ยันขี่จรวดเอ้ยขี่สเก็ตมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยอ้าว
<laughs> โหแดงแดงเกลือนเลยท้องฟ้า
ใครจะซื้อของ
ใครจะเป็นคนบาปเนาะ
อ๋อ ศิษย์น้องจางอูช่วยไปหา sniper หน่อยเดี๋ยวพี่เอา scope 8ให้ มันอยู่ในบ้านหลังใดหลังหนึ่งช่วยวิ่งหาทุกบ้านเลย
มันยิงกันตรงไหน
ช่วยดูแลศิษย์น้องหญิงด้วย
มันยิงกันตรงไหน
มายิงกันมายิงกันมายิงกันโยช่วยจีน่าหน่อย
มาเลยมามา
วิ่งไปช่วยจีน่าหน่อย แล้วทำไมระเบิดมันไม่ลง
บ้านชุบนะตีหนึ่ง บ้านชุบตีหนึ่งนะ
บ้านชุบตีหนึ่งบ้านชุบตีหนึ่ง
ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก่อน ตัวชิด
เอาเลยจัดการจัดการจัดการ อุ๊ย
มันคนละตี้กันนะโท
ไม่กวาดไม่กวาดอยากได้ไม้กวาดขอขี่ไม้กวาดได้ไหม
มันอยู่ข้างในโกดัง นี่
อุ้ย ได้พี่ในดี คุณโยผมได้พี่ในดี
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันอยู่ตรงนั้นกำลังยิงอยู่มันระวังด้วย
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ระวังระวัง มันบังอยู่ไงมันบัง
เกือบ
Marked a
อยู่
ตาย
location.
มันบังกล่องอยู่
เฮ้ย
ได้พีในดีเฉยงง
เอาถู
เอ้าโดนนะ
เอา อ่า
เอ้าเขาอยู่ไหนนี่
โอ้โหอย่างเยอะ
มันอยู่บนบ้านเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ <laughs> ไปเลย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 
อยู่ไหนกันนะ
งานเข้าแล้วโดนหนักมาก
มันสอง
ไปชุบ ไปชุบได้ไหมเนี่ยไปชุบทันไหม ไม่ได้
มันหมดเวลาแล้ว
งานเข้าแล้ว
งั้นก็ตายด้วยกันนี่แหละมา
ใจเย็นใจเย็น
ไหนๆก็ตายแล้วเนี่ยตายด้วยกันเลยมา
เสียน
คุโยถ้ามาสู้กันนอกวงอ่ะคุยอุ้ยอุ้ย
Marked a location.
โอ้โหไม่ทัน ลงไม่ทัน คุโยไปแล้วเหรอ คุโยไปแล้ว
มาไกลมากมาไกลมากเพราะโดนไล่อยู่
โยไปแล้ว
มันขี่ไล่อยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเติมเลือดก่อน ทำไมมันขี่เร็วอะจังอะ
ทางที่ดีคือทางลาดยาง
Their vehicle is smoking!